คือก่อนหน้านี้ผมถามเขาว่า คือถ้าเป็นสัญญาเปิดเนี่ย เอ่อคือเหมือนว่าแบบคือเรารับสัญญาปิดเพราะว่าเรามีแบบคืออะไรอะแบบคือต้นทุนมีค่าใช้จ่ายในการทำตลาดแล้วก็ทั้งเวลาทั้งลงแรงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องของการทำตลาดอะไรพวกเนี้ย
ครับ
คือทีนี้มันก็เลยว่าแบบคือจะดีกว่าถ้าเกิด
ครับ
คือให้ผมทุ่มเวลาตรงนั้นในการที่จะ อ่า ขายสักหกเดือนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าขอเป็นสัญญาปิด ครับผม
ครับ
แล้วคือเขาก็เลยว่า งั้น แบบ อ่าแบบคือที่นี่ผมก็เลยแบบคือ คือผมก็เลยบอกปฏิเสธเขาไปนะครับผม ว่าเขาไม่เอา
ครับ
เป็นปิดนะครับผม
อืม ก็คือไม่ได้สัญญาปิดก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธดีกว่า
ครับผมแล้วก็ถ้า
โอเค ครับมีอะไรอีกไหม
คือ คือถ้าผมจำไม่ผิดแบบคือบ้านที่บ้านของเขาเนี่ยมันขายสูงกว่าตลาดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากเสียเวลาด้วย
อ่าก็คือเรื่องของราคาถูกต้องไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคพี่ดนดูอย่างนี้ครับพี่ดนกับลูกค้าเนี่ยเคยเจอตัวกันมาก่อนไหมเคยพบปะ
อืม ยัง
<laughs> เจอตัวเจอเคยเห็นหน้ากันมาก่อนไหมครับ
ยังเลยครับผม
อ่าผมขอถามพี่ดนอย่างนี้ดีกว่าพี่ดนเคยเจอผมไหม
ครับ เคยเจอครับ
เคยเจอและถ้าเราไม่เคยเจอกันเนี่ยพี่ดนจะ มีความไว้ใจหรือเชื่อใจผมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าหนึ่งร้อยเต็มเต็มหนึ่งร้อยเนี่ยคุณพี่ดนให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบใช่ไหมอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ตอนเจอตัวจริงไหมครับ
ครับ ครับผม
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือว่า เวลาที่เราไม่เคยเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะมีในระดับที่เขาขีดเส้นไว้ให้นะครับแม้ว่าจะเป็นยี่สิบ
อืม
ห้าสิบ หนึ่งร้อยซึ่งปกติคนทั่วไปเนี่ยจะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบกับหนึ่งร้อย จริงไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในทั่วไปที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ อีกห้าสิบอยู่ไหนพี่ดลลองทายสิลองเดาสิอีกห้าสิบอยู่ไหน
ห้าสิบเกิดจากการ มี connection มีการ เห็นมีพูดคุยครับผมใช่ครับ
ได้เจอตัว ใช่ไหมครับได้มีการพูดคุยได้เห็นลักษณะการแต่งตัวได้เห็นท่าทางความ professional ในการจัดเตรียมเอกสารเรื่องของทำการบ้านทำข้อมูลมาจริงไหม
อืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเอ่อถ้านะครับถ้าเราไม่เคยเอ่อลงพื้นที่หรือไปเจอลูกค้าเนี่ยผมมองว่าเรากำลังทิ้ง ส่วนที่สำคัญสำหรับในการฝึกไปอันนี้สำหรับถ้าไม่เคยนะถ้าไม่เคยคุณกำลังทิ้งส่วนที่สำคัญในการฝึกฝนไปนั่นก็คือการได้ลงสนามจริงๆการได้เจอข้อโต้แย้งที่สามารถทำให้เราเก่งขึ้นในอนาคตคนเราเก่งเพราะเรื่องเขาเรียกว่าคนเราพัฒนาจากปัญหาดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาเยอะๆเจอข้อโต้แย้งเยอะๆเราจะเก่งขึ้นในอนาคตดังนั้นเนี่ยเหมือนเรากำลังทิ้งสิ่งที่มันสามารถฝึกฝนเราไปได้อันนี้คืออย่างแรกนะครับแต่ถาในเคสกรณีที่เราเนี่ยมี
ครับผม้
listing อยู่แล้ว เราเนี่ยมีการขายของเราอยู่แล้วไม่ใช่ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์แรกหรือยังสำหรับทรัพย์นี้ก็ไม่ใช่ทรัพย์ใหม่อะไรสำหรับเราดังนั้นเนี่ยสำหรับการคัดแบบนี้ผมผมสำหรับผมแล้วผมคิดว่าเอ่อพี่โดเนี่ยทำถูกต้องแล้ว นะครับหนึ่งคือราคาไม่ได้สองไม่ได้สัญญาเนี่ย
อืม
อ่ะอันเนี้ยโอเคถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำงานมามีมากกว่าสาม list หรือมีมากกว่าในมือห้า listing แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ฝากไว้สำหรับคนอื่น
ครับ
สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยถ้ายังไม่เคยเจอปัญหาและไปนั่งอยู่ต่อหน้าลูกค้าจริงๆครับ ผมแนะนำ ให้ไปเก็บอีกห้าสิบ ที่เหลือ เพราะการที่คุยกันเนี่ย เอ่อมันมีความน่าเชื่อถืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือส่วนที่เหลือที่เราได้ไปเจอ นะครับดังนั้นเนี่ยมีหลายครั้งนะครับมีหลายครั้งที่ราคาเนี่ยมันไม่ได้ตอนคุยโทรศัพท์ และมีหลายครั้งที่เจ้าของยอมปรับราคาลงมาเพราะเราทำกราฟ เอ บี ซี หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากราฟ เอ บี ซี คืออะไรแนะนำให้ไปเรียนสองวันครับ กราฟ เอ บี ซี เนี่ยทำให้คนเริ่มเข้าใจถึงว่าทำไมเราถึงตั้งราคาแบบนั้นและไอ้ตรงกราฟคำว่า เอ บี ซี เนี่ยคู่เปรียบเทียบทางราคาเนี่ยมันมาจากไหนเพราะปกตินายหน้าต้องทำสิ่งนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าพี่มี listing อยู่แล้วนะครับใช้การปฏิเสธไปเลยง่ายจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มี listing เลยนะครับก็แนะนำให้ไปเก็บส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเพราะเราสามารถเปลี่ยนเขาได้ในขณะที่เจอตัว นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับโอเค ตามทันใช่ไหมครับ
ทันครับผมทันครับ
โอเคนะครับ
เพราะว่าคืออย่างน้อยก็ ยืนยันว่าเราทำถูกต้องแล้วก็แบบคือไม่ได้
ใช่ครับ
แบบแบบคือไม่ได้รู้สึกผิดอะไรอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่าเราเรียกว่าผมเรียกสิ่งนี้ว่าเส้นมาตรฐานนะครับเวลาที่ผมทำงานเนี่ยคือหนึ่งเซ็นสัญญาแต่งตั้งสองราคาอยู่ในราคา
อืม
B นะครับแล้วก็ผู้ขายต่อรองได้เข้าเกณฑ์สองในสามเนี่ยทำหมดเลย
อืม
นะครับเข้าเกณฑ์สองในสามเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเซ็นสัญญานะครับผู้ขายสามารถต่อรองได้แต่ราคาเนี่ยเป็น C แต่อย่าลืมว่าผู้ขายเนี่ยต่อรองได้ราคาเนี่ยมันปรับตามผู้ขาย อ่าผู้ขายต่อรองได้ดูยังไงดูความรีบร้อนในการขายดูหลังโฉนดติดจับติดจำนองติดขายฝากติดแบงค์ไหมนะครับแล้วก็ดูสิ่งที่เขาจะเอาเงินไปใช้พวกนั้นนะครับเราสามารถขยี้เรื่องพวกนี้ได้และสามารถทำให้ราคาเนี่ยมันกลับลงมาได้นะครับดังนั้นนะสิ่งที่สำคัญนะครับให้พยายามมีเส้นมาตรฐานสำหรับตัวเองสำหรับบางคนเนี่ยที่บอกว่าเอ้ย
อืม
เราเพิ่งเริ่มทำตอนนี้เราอาจจะยังไม่กล้าขีดเส้นขึ้นมาเพราะมันอาจจะยากในการทำงานให้คุณอิงจากสัญญาสิบข้อนั้นไว้นั่นก็คืออยากให้ใครมาขอเปลี่ยนสัญญาสิบข้อของคุณเพราะสัญญาสิบข้อของคุณน่ะคือเส้นมาตรฐานสำหรับการทำงานและทำให้คุณน่ะได้ค่าคอมและได้ไม่โดนโกงด้วยนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลย ฝากไว้นะครับ
อืม ขอบคุณครับ
โอเค คนอื่นแล้วครับอ่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ได้ทั้งคนถามแล้วก็ได้คนที่นั่งฟังด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับเมื่อกี้สำหรับคนที่ทำไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนเราที่บอกกล้าปฏิเสธเนี่ยครับหนึ่งมันมาเกิดจากเอ่อเรื่องของความเชี่ยวชาญในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนะครับสองเอ่อเรื่องของการวิเคราะห์หรือตีราคาตลาดออกมานะครับแล้วก็เอ่อหลายๆปัจจัยแต่ส่วนใหญ่ที่เอามาใช้ เป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าเอาหรือไม่เอาจะปฏิเสธหรือจะเข้าไปเจอดีเนี่ยมันจะมาจากประสบการณ์จากการทำงานหรือจากการลงพื้นที่พวกนี้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์จากการทำงานเลยไม่มีประสบการณ์จากลงพื้นที่เนี่ยคนส่วนใหญ่สังเกตได้เลยคนส่วนใหญ่มักจะวิ่งเข้าหาผู้ขายสังเกตได้เลยคนส่วนใหญ่มักจะวิ่งเข้าหาผู้ขายเพราะนายหน้าส่วนใหญ่จะบอกความลับให้เพราะนายหน้าเนี่ยครับที่เพิ่งเริ่มขายเนี่ยส่วนใหญ่ เดินเข้าหาผู้ขายไม่สนใจว่าราคานั้นจะเป็นแบบไหนด้วยด้วยซ้ำเดินเข้าหาหมดเลยแต่เมื่อไหร่ที่นายหน้าคนนั้นนะครับมีประสบการณ์การทำงานแล้วนะครับมีการเจอลูกค้าจริงๆแล้วเริ่มเข้าใจในราคาตลาดแล้วแล้วนายหน้าพวกนี้จะเริ่มมีการคัดงานนะครับแล้วนายหน้ากลุ่มแบบนี้มักจะทำงานแล้วได้ประสิทธิภาพมากกว่านายหน้าที่เดินสุ่มเข้าหาทุกงานเลยไม่สนใจว่าเรื่องของราคานะครับจะมีความแตกต่างเรื่องของผลลัพธ์มากๆเลยนะครับ โอเค คำถามต่อไปเลยครับไหนลองดูซิไม่ว่าจะพิมพ์มาก็ได้หรือจะเปิดไมค์พูดคุยกันก็ได้นะครับอยากทราบการเจรจากับลูกค้าในการรับ listing โอเคแบบปิดให้ได้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ค่อยชอบเป็นแบบปิดอ๋อโอเคชอบเป็นแบบเปิดโอเคได้ครับ โอเคเอาคำถามนี้ก่อนนะ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ มนุษย์เราเนี่ยครับนะจะค่อยเริ่มเข้าสู่ทางถนัดแล้วนะครับนั่นคือมนุษย์เราเนี่ยครับมักจะไม่เซ็นอะไรถ้าเขาไม่รู้สึกสบายใจ ทำไมคุณถึงฝากเงินไว้กับธนาคารไหนลองนึกสิทำไมคุณถึงไปรักษากับหมอทำไมคุณถึงฝากเงินไว้กับธนาคารคุณบอกอาจจะรักษาเงินกับอะไรนะไปรักษากับหมอใช่ไหมเอารถคุณเข้าศูนย์ทำไมคุณไม่ทำเองเพราะว่า คุณนั้นน่ะมีความเชื่อใจในคนที่คุณกำลังเดินไปหาแล้วเวลาที่คุณฝากเงินในธนาคารเนี่ยเพื่อให้มันปลอดภัยคำถามคือทำไมคุณไม่เอาเงินไปฝากในสถานีตำรวจ อ่ะเห็นไหมดังนั้นเนี่ยคุณลองสังเกตดูดีๆว่าสิ่งที่คุณเดินเข้าหาเนี่ยมันเกิดจากความสบายใจในการใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหมือนวันนี้บางคนเนี่ยซื้อคอร์สออนไลน์หลายๆคนที่ซื้อคอร์สออนไลน์เนี่ยหนึ่งเพราะ ไว้ใจในวินเนอร์นะครับว่าได้ผลลัพธ์ในเรื่องของการเรียนจริงแล้วก็มีการเรียนที่มากกว่าการเรียนแบบ one way นะครับมีทั้งไลฟ์มีทั้งการสอนต่างๆดังนั้นเนี่ยมันมีความเชื่อใจอยู่ในนั้นคำถามก็คือวันนี้นะครับวันนี้ การที่คุณนะครับอ่านสัญญาหรือ อธิบายนะครับผมใช้คำว่าอธิบายนะอธิบายข้อตกลงระหว่างเรา กับ ผู้ขาย เรากับผู้ขายหรือลูกค้าของเราเนี่ยครับให้เขาฟังเนี่ยอธิบายระหว่างเรากับผู้ขายเนี่ยให้ฟังในเรื่องของข้อตกลงเนี่ยคำถามที่ผมจะถามก็คือลูกค้าของเราเนี่ยครับรู้สึกสบายใจและรู้สึกปลอดภัยในสิ่งที่คุณกำลังอ่านให้เขาฟังหรือเปล่านี่คือ question mark แรกที่ผมถามไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าของคุณนั้นไม่รู้สึกปลอดภัยและไม่สบายใจเป็นเรื่องปกติครับที่มนุษย์คนหนึ่งนั้นจะไม่เซ็นอะไรกับ ใครนะครับดังนั้นเนี่ยสัญญาปิด เอ่อผมจะใช้อย่างนี้เวลาที่ผมคุยกับลูกค้าเนี่ยผมจะไม่ใช้คำว่าสัญญาปิดเลยนะครับจะใช้คำว่า exclusive นะครับจะใช้คำว่า exclusive เพราะคำว่า exclusive เนี่ยครับให้นึกถึง ที่นั่งพิเศษบนเครื่องบินนะครับนึกถึงที่นั่งแพงๆในโรงหนังนึกถึง การให้บริการแบบส่วนตัวดังนั้นเนี่ยให้คุณพยายามพูดถึงคำว่า exclusive ตรงนี้นะครับคำว่า exclusive นั่นก็คือไอ้ตัวสัญญาปิดเนี่ยคำว่า exclusive นะครับ พูดถึงมันนะครับแล้วให้การดูแลนะครับให้พูดถึงให้เรื่องของการดูแลนะครับตรงนี้ให้มาก เวลาที่ ผู้ขายนะครับไม่เซ็นสัญญาปิดนะครับมันมาจากเอ้ยไม่เป็นสัญญาปิดหรือ exclusive นะมาจากการที่เขาไม่เชื่อใจเรานะครับและก็รู้สึกไม่ปลอดภัยดังนั้นเนี่ยคุณต้องหาคำเอ่อเขาเรียกว่าหาในแต่ละข้อ หนึ่งถึงสิบ ข้อนั้นว่าข้อไหนที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับหรือรู้สึกเป็นกังวลโดยการใช้คำถามว่าคุณพี่มีข้อสงสัยตรงไหนหรือคุณพี่ติดอะไรตรงไหนในข้อนี้ไหมในแต่ละข้อในแต่ละข้อในแต่ละข้อเพื่อที่จะอธิบายและ เขาเรียกขจัดนะครับข้อสงสัยหรือความกังวลให้หายนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามนุษย์คนหนึ่งนะครับมีความเชื่อใจ กับใครสักคนหนึ่งนะครับ เขาก็มักจะให้สิ่งต่างๆกับคนนั้น นะครับต่อให้เป็นของที่เขารักเขาก็จะฝากสิ่งของที่เขารักไว้ให้กับคนที่เขาเชื่อใจนั้นดูแลคุณยกตัวอย่างคนในครอบครัวของคุณจะมีคนหนึ่งคนที่คุณเนี่ยไว้ใจเสมอนะครับหรืออาจจะเป็นทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณคุณจะรู้สึกไว้ใจกว่าคนที่เป็นคนนอกบ้านของคุณนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องฝึกก็คือทำยังไงนะครับเพื่อให้ลูกค้าของคุณนั้นรู้สึกปลอดภัยในเวลาที่คุณทำงานกับเขาตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นเล่นเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะว่าไอ้ข้อสัญญาเนี่ยครับเวลาที่เราพูดถึงและอธิบายสิ่งต่างๆข้อสัญญา หนึ่งถึงสิบ ข้อเนี่ยเวลาที่เราถามเขาว่าเขากังวลตรงไหนนั่นแหละครับคำว่ากังวลตรงไหนเรากำลังหาจุดที่เขารู้สึกกังวลและจุดที่เขารู้สึกกังวลคือตรงที่อารมณ์เขาอยู่ตรงนั้นนะครับอารมณ์เขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการทำให้เกิดสัญญา exclusive หรือสัญญาปิดพยายามหาช่องที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยตรงนั้นให้เจอโดยใช้คำถามว่าคุณพี่ติดตรงไหนแล้วจัดการปัญหาตรงนั้นคุณก็จะได้เอ่อ exclusive ง่ายขึ้นครับ โอเคคำถามต่อไปนะครับ เพื่อนได้ทำสัญญานะครับเพื่อนได้ทำสัญญาแบบปิดกับนายหน้าบริษัทโอเคโอเคเดี๋ยวผมเพื่อนได้ทำสัญญาแบบปิดกับนายหน้าบริษัท ต่อมาสามเดือนไม่อยากขายแล้วจะยกเลิกได้หรือไม่ต้องเสียค่าปรับโอเคยกเลิกได้ครับ ยกเลิกได้ยกเลิกได้นะครับนั่นก็คือเอ่อ ยกเลิกได้เสียค่าปรับอ๋อโอเค ยกเลิกได้นะครับแต่ทีนี้พูดในฐานะตัวเองเป็นเจ้าของบ้านนะครับอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องนะนั่นก็คือเพื่อนของพี่แบบเป็นเจ้าของบ้านได้ทำสัญญาปิดไว้กับนายหน้าบริษัทหนึ่งนะครับต่อมาทำงานไปสามเดือนก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้คนนั้นอ่ะขายแล้วก็คือยกเลิกนั้นแปลว่าคุณจะต้องไปอ่านข้อสัญญานะครับไปดูข้อสัญญาหรือข้อตกลงนั้นก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นสัญญาของวินเนอร์เนี่ยครับถ้าเกิดว่า อยู่ดีๆลูกค้าของเราเนี่ยครับยกเลิกสัญญาเนี่ยครับอาจจะต้องชดเชยเรื่องของค่าการตลาดบางส่วนที่ได้ลงทุนไปแล้วนะครับที่ได้ลงทุนไปแล้วแต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคน train เขาเรียกว่า train นักขาย train นายหน้าที่อยู่ในวินเนอร์ หรืออยู่ในกลุ่มออนไลน์ผมก็จะบอกเสมอว่าก่อนที่ลูกค้าเนี่ยครับจะยกเลิกสัญญาเราให้เราเนี่ยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นดีกว่าไหมเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเราจะต้องดูดีๆนะในฐานะเราเป็นนายหน้านะครับอย่าเพิ่งไปมองว่าเอ้ยเออเขาเรียกอะไรนะผู้ขายเนี่ยจะยกเลิกสัญญาเราเราก็จะเอาแต่ค่าชดเชยเรื่องของค่าการตลาดอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นเพราะถ้าเกิดว่าคุณมองแต่ตรงนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นนายหน้าที่ไม่มืออาชีพมากๆเลยเพราะนายหน้ามืออาชีพเนี่ยปัญหาแรกที่คุณจะต้องดูคือหนึ่ง ทำไมเขาถึงอยากยกเลิก เพราะมันมีหลายเหตุผลนะครับหนึ่งคือไม่อยากขายแล้วอ่ะโอเคอันนี้สมควรแต่อีกสองคืออาจจะมาจากการทำงานของนายหน้าคนเก่าตรงนี้แหละมันจะได้เอามาปรับปรุงหรือได้ดูว่าเอ้ยมันสมควรไหมในการที่เขาจะต้องให้เงินเรานะครับให้ดูดีๆตรงนี้ ของคนที่เป็นเจ้าของบ้านให้คุณกลับไปดูนะครับว่าข้อสัญญามันระบุอะไรไว้บ้างนะครับข้อสัญญามันระบุอะไรไว้บ้างและลองสอบถามกับนายหน้าเจ้าของสัญญานะครับว่าสัญญาที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาสามารถยกเลิกได้ไหมนะครับเพราะสัญญาในแต่บริษัทจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยดูดีๆนะครับแต่ถ้าเป็นในมุมมองของนายหน้านะครับมุมมองของนายหน้านะครับถ้าเกิดนายหน้าโดนแบบนี้ผมก็จะบอกว่าให้นายหน้าเนี่ยเดินกลับไปคุยกับเจ้าของบ้านก่อนว่าไอ้สิ่งเหตุผลที่เขาจะยกเลิกเนี่ยมันเกิดจากไหนหนึ่งไม่อยากขายสอง นายหน้าไม่ทำงานนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากขายเนี่ยเราขอค่าการตลาดคืนเนี่ยโอเคสมเหตุสมผลแต่ถ้าเกิดว่า อยู่ดีๆยกเลิกเพราะว่านายหน้าไม่ทำงานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกลับมาดูที่ตัวเองนะครับนายหน้า